3 นาทีเกี่ยวกับเชลซีอาจต้องขายคอนเนอร์ กาลาเกอร์ เนื่องจากอนาคตของคอนเนอร์ กาลาเกอร์กับเชลซียังไม่แน่นอน ซึ่งเหลือสัญญาเพียง 1 ปีเท่านั้น ถ้าไม่ปล่อยซัมเมอร์นี้อาจจะต้องเสียฟรีในซัมเมอร์หน้า เพราะเชลซีเนี่ยไม่อยากให้เกิดคิดแบบคริสเตนเซน ลูดิเกอร์ที่เราเสียฟรีไป ซึ่งต้องบอกเลยว่าอนาคตของกาลาเกอร์เนี่ย 50-50 เลย จะอยู่ต่อก็ได้ หรือว่าจะขายก็ได้สำหรับเชลซีนะ ซึ่งค่าตัวที่เชลซีประเมินไว้เนี่ยประมาณ 50 ล้านปอนด์ ซึ่งผมคิดว่าถ้าขายจริงๆ อาจจะไม่ถึงอาจจะเป็นแบบ 30-40 ล้านปอนด์ โดยทีมที่สนใจเนี่ยจะเป็นพวกแอตเลติโกมาดริด สเปอร์ ผมไม่เชียร์ให้ไปสเปอร์นะ เพราะว่าอยู่ในลีกเดียวกัน ถ้าจะปล่อยจริงๆ ผมแนะนำให้ไปที่แอตเลติโกมาดริดน่าจะเหมาะกับกาลาเกอร์นะ ซึ่งเหตุผลที่มองข้ามไม่ได้เลยกับการย้ายทีมของคอนเนอร์ กาลาเกอร์ก็คือการมาของคีแนน เดบรีฮอลแต่ประเด็นมันก็คือ 2 คนเนี่ยเล่นในตำแหน่งเดียวกัน และต้องแย่งตำแหน่งกันครับ ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วอ่ะสองคนเนี้ยทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัดของตัวเอง แต่ KDH อ่ะมีภาษีที่ดีกว่า เพราะว่าเคยร่วมงานกับเอนโซ มาเรกาซึ่งก็รู้มือกันดีอยู่แล้ว ซึ่งต่างคนก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป กาลาเกอร์ยิงไกลเก่ง ส่วน KDH เนี่ยเติมยิงเก่ง แต่ถ้าวัดในยุคของเอนโซ มาเรกา KDH มีภาษีที่ดีกว่า เพราะเคยร่วมงานกับเอนโซ มาเรกาครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะสำหรับกาลาเกอร์ แต่ถ้าเก็บไว้ในเชลซีต่อมันดีต่อเชลซีอยู่แล้วครับ เพราะว่ากาลาเกอร์เนี่ยเป็นนักเตะที่ขยัน โค้ชหลายคนชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นโปเชติโน่เนี่ยชอบกาลาเกอร์มาก เพราะว่าวิ่งไม่มีหมดขยัน แต่ถ้าเราลองสำรวจกองกลางของเชลซีนะตอนนี้มีเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเอนโซ เฟอร์นันเดส มอยเซส ไคเซโด โมโรมิโอ ลาเวีย อุกูชุกวู ชุกวูเมกา เคซาเล่ คาซาเด รวมถึงเรนาโต เวกา แต่ถ้าเราลองสังเกตดีๆ กองกลางสายพลังงานเชลซีไม่ค่อยมีนะ มีแค่เพียงเนี่ยคอนเนอร์ กาลาเกอร์เท่านั้นแหละที่เป็นกองกลางสายพลังงานที่ขยัน วิ่งไม่มีหมด แต่ข้อเสียก็คือ ชอบเสียบอลบ่อย และก็เสียใบเหลืองบ่อยด้วยสำหรับคอนเนอร์ กาลาเกอร์ มันก็มีข้อคำถามจากแฟนบอลนะว่านักเตะแบบคอนเนอร์ กาลาเกอร์ควรมีในทีมหรือไม่ แต่สำหรับผมอะควรมีนะ เอาไว้แบบสับเปลี่ยนเป็นตัวเลือกที่ดีได้อะสำหรับคอนเนอร์ กาลาเกอร์ สุดท้ายแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับเชลซีว่าจะเก็บเขาไว้ต่อหรือว่าจะขายครับ ซึ่งถ้าขายเนี่ยกำไรล้วนๆเพราะว่ากาลาเกอร์เป็นนักเตะอะคาเดมี่ของเชลซีเป็นเด็กปั้นของเชลซี ส่วนตัวผมอยากเก็บกาลาเกอร์ไว้เพราะทำผลงานได้ดีกับเชลซีในฤดูกาลที่แล้ว ผมอยากเห็นพัฒนาการของคอนว่าในฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไง ซึ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเชลซีครับว่าจะเก็บหรือจะขายคอนเนอร์ กาลาเกอร์ แฟนบอลเชลซีก็รักคอนเนอร์ กาลาเกอร์นะทำแบนเนอร์ให้เป็นกัปตันทีมอะไรแบบนี้ซึ่งผมก็รู้สึกดีกับกาลาเกอร์นะไม่ได้อยากให้กาลาเกอร์ไป ทุกคนมีความเห็นยังไงอยากเก็บคอนเนอร์ กาลาเกอร์ไว้หรือจะขายก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ
I cannot stop. That's from the box state to the east side to the coast. I'm catching every fade, talking every day till they mention Jay with the GOAT. I take the grave shift on the pavement when I say this, listen close. I gotta get it when using these minutes, and that's on the rain, hell, sleet, and snow. Talking in it, I ain't hearing you. Just let your words move and turn invisible.